ที่บริเวณลานสีฟ้าแหลมบาลีไฮ บริษัทมาสด้าชลบุรีจำกัดมหาชนนำโดยนายมนัสจันเจริญผู้จัดการฝ่ายขายได้นำถุงยางชีพจำนวน 180 ถุงอาหารกล่องอีก 250 กล่องพร้อมน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ตามโครงการมาสด้าปันสุขเพื่อแบ่งปันน้ำใจและให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 นอกเหนือจากการจัดตั้งตู้ปันสุขที่บริเวณด้านหน้าโชว์รูมรถยนต์มาสด้าเพื่อเป็นศูนย์กลางในการแบ่งปันสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ยาสามัญและสิ่งของจำเป็นยังได้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนอกเหนือจากนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาความเดือดร้อนให้สามารถนำสิ่งของเหล่านี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ไปให้สุดนะครับถ้าเหลือแล้วเดินหน้าไกลไปหลังกลับมานะเริ่มแถวใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวหลง
ติดโควิดแต่ว่าเขากำลังพักตัวนะครับ เย็นเยอะเลย นั้นแบ่งๆไปพวกอื่นบ้าง ถือว่ามาทุกช่วง
จะรู้ดีเนี่ยไปจอดก่อน จอดก่อนจอด